วันนี้สถานการณ์การสู้รบ ชายแดนไทยเขมรเนี่ยนะครับวันนี้ก็เดือดเลยเดือดมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับผมดูภาพโรงพยาบาลพนมดงรักเนี่ยนะครับได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากครับให้กำลังใจพี่น้องประชาชนคนไทยให้กำลังใจทหารกล้าที่อยู่ในแนวชายแดน ยืนหยัดอยู่สู้รบนะครับปกป้องรักษาอธิปไตยของไทยนะครับก็ขอก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีนี้มาดูบทบาทของผู้นำของไทย ผมตั้งข้อสังเกตว่าผู้นำของไทยอย่างนายอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้สนใจ อาจจะไม่ได้ให้ความใส่ใจอาจจะไม่ได้ได้ไม่ได้ทำหน้าที่ของผู้นำเพื่อที่จะปกปักรักษาผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองสักเท่าไหร่อาจจะดูเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัวหรือของพรรคของตัวเองมากกว่าหรือไม่อย่างไร เมื่อวานนี้นะครับมีข่าวนำเสนอเยอะแยะมากมายครับหลายเพจทุกสำนักบอกว่านายอนุทินชาญวีรกูลครับไปเปิดตัวผู้สมัครของพรรคตัวเอง ในขณะที่ทหารหารทหารกล้าครับยืนหยัดแนวชายแดนยืนหยัดต่อสู้กับไอ้เหม็นไอ้ฮุนเซนฮุนเซนชาติชั่วอย่างเอาเป็นเอาตายและเกิดการเสียชีวิตเกิดการบาดเจ็บสูญเสียได้รับความเสียหายประชาชนได้รับความเดือดร้อน วันนี้มันเป็นหมุดหมายมันเป็นเวลาที่มาเล่นเกมการเมืองหรือ ไปเปิดตัวพรรคการเมืองเท่ากับตัวเองประกาศมีความพร้อมในการจะส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งนั่นหมายถึงเกมการเมืองการแข่งขันทางการเมืองจะเริ่มต้นประกาศบุตรหมายจะยุบสภาคือมันเป็นเรื่องของเกมผลประโยชน์ทางการเมือง แล้ว ทหารเขาสู้กันอยู่อะประเด็นผมเข้าใจไหมทหารสู้กันจะเป็นจะตายตัวเองมามามาทำการเมืองอะใช่หรือไม่ นะครับทหารสู้กันตัวเองมามามาเปิดตัวผู้สมัครอะ มันชอบด้วยการเป็นผู้นำที่มีวุฒิภาวะที่ครบถ้วนสมบูรณ์เป็นผู้นำที่ห่วงใยผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองและประชาชนหรือไม่ ประชาชนก็ต้องไปคิดเองนะครับและก็มีข่าวว่าวันนี้ความจริงมีข่าวมาตั้งแต่เมื่อวาน บอกว่าฝ่ายของรัฐบาลครับจะยื่นเปิดอภิปราย ตัวเอง เปิดอภิปรายตัวเองบางคนก็แซวบอกมีแต่จอมพลถนอมกิติขจรที่รัฐประหารตัวเองแล้วก็นำสู่การให้ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี ผู้ถืออำนาจสูงสุดของประเทศในอีกคราวถัดไป ไม่สามารถแก้ไขปัญหาบ้านเมืองได้ไม่อยากตอบคำถามไม่ปัญหาหมักหมมการทุจริตนู่นนี่นั่นจอมพลถนอมก็เลยปฏิวัติตัวเองแม่งเลยแล้วก็ มาเป็น ชุบตัวเองแล้วก็มาเป็นผู้นำต่ออีกคนถัดไป ทุเรศเขาก็เลยตั้งคำถามว่าพฤติกรรมของนายอนุทินเนี่ยนะครับที่จะยื่นตัวเองซักฟอกตัวเองเพื่อกลัวว่าพรรคเพื่อไทยเขาจะใช้มาตราหนึ่งห้าหนึ่งตามรัฐธรรมนูญคือเรื่องของการเปิดอภิปรายเหมือนกันแต่ลงมติไม่ไว้วางใจ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับกลัวว่าตัวเองจะหลุด เออผมผมพูดอย่างนี้นะ คือถ้าเกิดว่านายอนุทินต้องการประสงค์จะเปิดอภิปรายเนี่ยนะครับบางคนถามว่าเอ๊ะทนายอั๋นคุณคิดว่าเขาจะยุบสภาไหมเขายุบครับเพราะตอนนี้เขามั่นใจแล้วนะครับหลังจาก ภารกิจสงครามเขามั่นใจคะแนนตัวเองแล้ว เขามั่นใจแล้วครับถึงเล่นเกมนี้คือเปิดอภิปรายเนี่ยวัตถุประสงค์อะไร ผมไม่รู้นะแต่ส่วนตัวผมอาจจะมองว่าเป็นการเปิดโอกาสให้น้องส้มน้องส้มมานี่มาเราจะเปิดอภิปรายแล้วน้องส้มช่วยซัดเสียแป้งให้หน่อยอ่าเพราะเสียแป้งนี่เป็นคู่แข่งของพี่นะน้องส้มทำได้ไหมล่ะน้องส้มก็กับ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  หรือเปล่า มันคือการต้องข้อสังเกต ว่าวันนี้รัฐบาลอนุทินเนี่ย ห่วงใยพี่น้องประชาชนหรือเปล่าห่วงใยทหารหาญหรือเปล่าห่วงใยผู้ประสบภัยที่อยู่ในแนวตะเข็บชายแดนห่วงใยเรื่องของเศรษฐกิจมวลรวมของประเทศหรือไม่อย่างไร มันมีสอง เหตุผลสองหลักฐานที่มายืนยันที่ทำให้ผมตั้งคำถามว่านายอนุทิน อาจจะไม่ได้ห่วงใยใส่ใจพี่น้องประชาชนเอาละนะครับพี่น้องประชาชนมีความเห็นอย่างไร นะครับแสดงความเห็นแสดงความเห็นกันเข้ามาฮะ